คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่องตี๋หิดติดปั่นครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Secrets of Cleopatra นะครับบอกเลยว่าราชินีแห่งอียิปต์เนี่ยมีสมบัติเยอะแน่ๆวันนี้เราจะมาทำการตะลุยกันครับเข้าสู่ท้องพระคลังเลยแล้วจะได้กลับมาเท่าไหร่ต้องมาลุ้นไปพร้อมกันครับท่านผู้ชม เอาละพร้อมกันแล้วเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่าครับท่านผู้ชมกดเริ่มกันไปเลย วันนี้มีต้นทุนอยู่ที่ 8,800 บาทครับเราจะเล่น bet ละ 15 บาทครับราคากลางๆนะไม่มากไม่น้อยช่วงโควิดแบบนี้ของดีๆแบบนี้ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ และสุดท้ายครับถ้ามันไม่แตกจริงๆเราจะทำการซื้อ free spin ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับว่า free spin ของเกมนี้โหดจริงหรือเปล่าแล้วมันคุ้มหรือเปล่าถ้าจะซื้อ free spin นะครับเกมนี้ซื้อ free spin ได้ครับสำหรับใครที่ใจร้อน หรืออยากต่อทุนแบบรวดเร็วทันใจนะครับก็สามารถใช้บริการของ free spin แบบซื้อได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาละแล้ววันนี้เราเปิดเกมมานะครับขอฝากเตือนท่านผู้ชมทุกคนเอาไว้เช่นเคยครับคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำครับ เข้ามาแล้วครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจกับช่อง ตี๋หิดติดปั่นของเรากันด้วยนะครับวันนี้พี่ตีก็พามาเล่นเกมนะครับ Secrets of Cleopatra เลยนะครับบอกเลยว่าราชินีแห่งอียิปต์เนี่ยมันก็ต้องมีอะไรดีกันบ้างแหละมันก็ต้องมีการแตกเยอะบ้างแหละนะครับชมไปก่อนชมเกมไปก่อนเผื่อมันแตกนะครับเผื่อเกมมันรู้แล้วมันได้ยินนะครับ <laughs> เอาละครับมาลุ้นพร้อมกันดีกว่านะ อ๋อเกือบลืมเลยครับใครนะครับที่กำลังมองหาเกมสนุกเอาไว้เลยนะครับก็ฝากด้วยครับสำหรับ Slot2Play นะครับบอกเลยว่ามีเกมสนุกสนุกนะครับมีเกมมันๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกเล่นได้เล่นกันแบบจุใจแน่นอนครับท่านผู้ชมเนาะเอาละวันนี้นะครับต้นทุนเราก็หายไปประมาณ300 บาทแล้วครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า ถ้าถึง 8,000 หรือว่า ดูท่าแล้วนะครับกดอย่างนี้ไม่ได้เรื่องเดี๋ยวเราจะทำการซื้อ free spin นะครับ free spin นะครับเหมือนจะแตกแต่ก็ไม่แตกครับมา2 scatter เนี่ย บ่อยมากแล้วนะ เราขออีกแค่ scatter เดียว3 scatter เท่านั้นไม่มา มันแบบไม่ยุติธรรมจริงครับเราต้องการซื้อ free spin เพื่อจะหนักจะเต็มกับเกมนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมมาแล้ว1ตัว มาแค่1ตัวไม่1ก็2มาแค่นี้จริงๆครับ โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะทำการซื้อ free spin แล้วนะถ้าไม่แตกเนี่ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอยากเห็นกดไลค์กดแชร์เลยนะกดไลค์กดแชร์กดย้ำๆเยอะๆเลยนะว่า scatter มาไหมเอาเรียบร้อยครับ โอ้โห เฮ้ยตอนแรกว่าจะซื้อ free spin แต่ว่า scatter มาแล้วครับโอ้โหจบเลยจบเลยดอกนี้จบจริงๆครับ เราสามารถทำการสุ่มได้นะครับทำการสุ่มได้ตัว combo ก็จะเพิ่มขึ้นทีละ2ทีละ3นะครับแต่มันเสี่ยงไปครับท่านผู้ชมเรากดเริ่มเลยดีกว่าเพิ่มทีละ1ก็ได้ขอแค่ combo ยาวๆก็พอนะครับ เอาละมาแล้วตอนนี้คูณ3นะครับ เปิดฉากดอกแรกได้มา108 บาทครับดอก2ขอสวยๆตัวคิว คูณ5แล้ว คูณ6แล้วครับตอนนี้ คูณ นึกว่าจะมีคูณ7ต่อนะ ได้มาอีก180 บาทครับ ต่อไปครับ free spin ที่3วิ scatter scatter มาไหม นึกว่าจะแตกซ้ำนะครับถ้าแตกซ้ำนี่สวยๆเลยนะ สวยๆเลย20 free spin เนี่ยมัน จะไม่ได้ครึ่งหมื่นเป็นไปไม่ได้ครับท่านผู้ชม แล้วตอนนี้ต้องมาลุ้นแล้วครึ่งทางเพิ่งได้300เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีนะอย่างนี้ไม่ดีแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย จะทำยังไงดีเฮ้ยมาแล้วครับคีโอพาตา รางวัลใหญ่สุดของเกมนี้ละเอาเรียบร้อยคูณ8คูณ9โอ้โหอะไรมาแบบนี้คูณ10ตามมาครับ เรียบร้อยเรียบร้อยนึกว่าจะมีคูณ11นะครับนึกว่าจะมีคูณ11มานะครับท่านผู้ชมยังไงยังไงโอ้โหดอกนี้ดอกเดียวพอเลยครับเท่าไหร่เท่าไหร่ว่ามา mega win มานะครับท่านผู้ชมและวิ่งต่อไปเรื่อยๆวิ่งต่อไปเรื่อยๆครับวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งต่อไปเลยครับท่านผู้ชม อะไรมันจะดีขนาดนี้ครับ เรียบร้อยครับได้มาดอกนี้900 บาทนะครับท่านผู้ชมโอ้โหกดรับมาครับไปต่อครับเหลืออีก3 free spin เลยทีเดียว โอ้โหแตกดีขนาดนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องตีติดปั่นของเรากันด้วยนะ มา105 บาท ตอนนี้คูณ10นะแบบสวยๆเลยนะดอกสุดท้ายดอกสุดท้าย ไม่มีครับ เรียบร้อยได้รางวัลมา 1,400 กับอีก37 บาทครับท่านผู้ชมไม่มีโอกาสได้ซื้อ free spin โชว์ท่านผู้ชมจริงๆแต่ว่าได้มา 1,400 ก็โอเคแล้วเดี๋ยวเรากดรับมาครับ วันนี้ได้กำไรมาถึง 1,263 บาทครับท่านผู้ชมเยอะจริงๆนะ ก็ต้องขอฝากนะครับสำหรับเกม Secret of Cleopatra ครับจากค่าย PG ครับและฝาก ไว้ด้วยครับสำหรับช่องตีติดปั่นของเราครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ